สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรีทั้งหมด สอง ชิ้น จริงๆมันมี สาม ชิ้นนะคะ แต่พี่แป้งจะพารับ สอง ชิ้นก่อน เพราะว่าชิ้นที่ สาม มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากและละเอียดมากนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะมาทำคลิปแยกให้นั่นเอง
Okay.
เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะ ไปดูกันเลย พอน้องๆเข้ามานะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้เนี่ยค่ะ มันคือซีซั่นใหม่นั่นเองนะ ให้น้องๆนะคะ กดปิดนะคะ ตรงสีแดงนะน้องๆ กดปิดไปเลยจ้า จริงๆแล้วเนี่ยคือคลิปเนี้ยจริงๆพี่แป้งจะทำทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ น้องๆ แต่ว่ามันใช้เวลานานมาก ซึ่งวันนี้นะคะพี่แป้งมีงานต้องไปออกอีเวนต์นะมันก็เลยไม่สามารถทำสามชิ้นได้นะคะ โอเค วันนี้พี่แป้งจะพาไปรับแว่นตานะคะ น้องๆ แล้วก็กระเป๋าก่อนนะคะ ส่วนชุดเดี๋ยวพี่แป้งจะทำคลิปแยกให้นะคะ เพราะว่าดูจากที่พี่แป้งมาทำแล้วมันค่อนข้างละเอียดนะคะ พี่แป้งดูช่องคนอื่นแล้วมันก็ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบพอเราไปทำ quest ที่เป็นเสื้อแล้วเนี่ย เราจะต้องมาทำ quest ข้างนอกก่อน ซึ่งพี่แป้งอยากมาอธิบายให้น้องๆเข้าใจได้ง่าย ๆ มากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเป็นคลิปคนอื่นอาจจะสั้นอะไรอย่างเงี้ย พี่แป้งดูแล้วพี่แป้งไม่เข้าใจนะคะ พี่แป้งก็กลัวน้องๆมาดูพี่แล้วก็จะไม่เข้าใจเช่นกันนะคะ พอเราเข้ามาตรงนี้นะคะ เราจะได้แว่นเลยนะคะ น้องๆ เหมือนที่พี่แป้งเข้ามานะคะ พอเราเข้ามาเราจะได้แว่นทันทีเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ง่ายนิดเดียวเอง ต่อไปนะคะ เขาจะให้เรานะคะทำการชูดบาสนะคะน้องๆ ชูดบาสไปเลยค่ะ ให้ได้ตรงแถบสีเขียวนะคะ พี่แป้งก็งงว่าเฮ้ยทำไมตอนแรกเฮ้ยทำไมแบบมันชูดยากจังทำไมแถบมันแบบดูยากอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเราจะต้องไปอัปเกรดก่อนนะ ซึ่งมันมีรายละเอียดเยอะมาก detail ในการที่แบบเราจะทำไงให้แถบเขียวเราเยอะ หรือใหญ่กว่าชาวบ้านเขาหรือว่าชูดง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องมีแบบวิธียากมาก มันจะต้องมีวิธีที่มันแบบหลายขั้นตอนมากนะน้องๆ พี่แป้งตอนแรกก็เฮ้ย เราจะทำคลิปเลยดีไหม แต่เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันดูแบบไม่ละเอียดเกินไป พี่แป้งไม่อยากทำให้มันดูชุ่ยๆเนาะ โอเค หลังจากเมื่อกี้นะคะที่เราชูได้แล้วนะคะ พี่แป้งก็ได้กระเป๋ามาแล้วนะคะน้องๆ นี่เห็นที่พี่แป้งใส่อยู่ไหม เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูนะว่าเป็นยังไงไปดูกันเลย ว้าว วิธีเล่นง่าย ๆนะคะ แล้วก็ได้ง่ายมาก นี่พี่แป้งได้มาแล้วนะคะ ทั้งกระเป๋าและทั้งแว่นตานะ ต้องขออภัยด้วยจริง ๆนะคะ น้องๆที่พี่แป้งไม่ได้ทำชุดให้เพราะว่ามันหลายขั้นตอนมาก เดี๋ยวจะมาทำสอนแบบละเอียดละเอียดนะคะ นี่พี่แป้งใส่กระเป๋าให้ดูแล้วบอกกระเป๋าน่ารักมาก นี่นะคะ พี่แป้งก็จะมาใส่แว่นให้น้องๆดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบอกเลยว่าเท่ฝุดๆไปเลย สายฟรีจะต้องมีแน่นอน ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ จากที่พี่แป้งเล่นมา มันต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยนะคะ น้องๆ เพราะว่าเราไม่ใช่ไปถึงปั๊บเราจะไปรับ quest ได้เลยอ่ะสิบ quest อะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องมาทำ quest ข้างนอกให้เสร็จก่อน ซึ่ง quest ข้างนอกมีเยอะมาก แบบประมาณแบบอีกสิบ quest อ่ะ ซึ่งมันใช้เวลาเยอะมากแล้วพี่แป้งอยากจะแบบทำให้ละเอียดและอธิบายให้น้องๆฟังว่า เอ้ย มันจะต้องชูดบาสยังไง มันจะต้อง dunk บาสสามแต้มยังไง มันจะต้องครึ่งสนาม มันต้องไปอัปเกรดอะไรบ้าง ซึ่งมันค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะ พี่แป้งต้องขออภัยด้วยนะคะ อาจจะลงเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ ที่พี่แป้งจะมาลงเสื้อให้ หากน้องๆสะดวกก็อาจจะไปดูช่องคนอื่นก่อนก็ได้
Okay.
แต่อาจจะงงเหมือนพี่แป้งนะคะ บางช่องเขาก็แบบเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยน้องๆอาจจะไม่เข้าใจนะ ว่าแบบเออมันจะต้องทำยังไง งั้นก็รอดูพี่แป้งก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้ หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขออภัยด้วย บ๊ายบายค่ะ